สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวติดตั้งเบรกมือครับ อันนี้เราจะใช้เป็น เป็นวาล์วลม เราจะไม่ใช้ไฟ นะครับ ตัวนี้ นี่ครับ จะใช้ ใช้ลมขึ้นมาแล้วก็ ผ่านวาล์ว วาล์วลมวาล์วสวิตช์แล้วก็ลงไปที่ ตัว two way ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูเนาะ ครับเราเดินสายลมมาเอาลมจากถัง ตัวนี้นะครับขึ้น ลมจากถังตัวนี้ ขึ้นไปข้างบน แล้วก็มีสาย ย้อนกลับลงมาหาตัว two way ตัวนี้ครับ เข้ามานี่ เข้าไปเบรกตัวซาลาเปา ซาลาเปาเบรกตัวนี้ ครับ ซึ่งซาลาเปาเบรกตัวนี้ก็จะไปเบรกล้อหน้า ล้อหน้านี้ครับ กับล้อหลังท้าย ล้อหลัง คู่ท้ายนะครับ ตัวเบรกเท้าก็ยังใช้ได้ปกตินะครับ เบรกเท้าก็จะใช้ตัวนี้ เข้าไปที่ตัวซาลาเปาเหมือนกัน ครับ <coughs> ตัวนี้ใช้งบประมาณ เบรกตัวนี้ใช้งบประมาณประมาณ สาม สามพันกว่าบาท สามพันกว่าบาทครับ อยู่ราวๆประมาณสามพัน หก สามพันเจ็ด นะครับ ก็จะมีชุดวาล์วลมตัว ทูเวย์ สายลม พวกข้อต่อต่างๆเนาะ ก็จะอยู่ประมาณนี้ ครับ เบ็ดเสร็จอยู่ประมาณ สามพัน หน่อยๆ ครับ ใครสนใจติดตั้งทักเข้ามาหาได้ครับ ครับ สวัสดีครับ